ปะแป้งได้ปะขอปะแป้งได้ปะ ปะแป้งได้ปะขอปะแป้งได้ปะ ปะแก้มซ้ายปะแก้มขวา ปะที่หน้าปะที่หลังปะพร้อมพร้อมกัน ปะแป้งได้ปะขอปะแป้งได้ปะ ปะแป้งได้ปะขอปะแป้งได้ปะ ปะแก้มซ้ายปะแก้มขวา
ปีนี้ให้แต่ละฝ่ายนะครับจากทางที่วิดีโอนะครับ เป็นประกวดขวัญใจสงกรานต์เซนต์แมรี่โฮมแมนนะฮะ ก็ได้รับเกียรติ อย่างสูงเลยจากทุกฝ่ายเลยนะครับก็ส่งคลิปกันมานะครับ
หน้าปะที่หลังปะพร้อมพร้อมกัน ปะแป้งได้ปะขอปะแป้งได้ปะ ปะแป้งได้ปะขอปะแป้งได้ปะ ปะแก้มซ้ายปะแก้มขวา ปะที่หน้าปะที่หลังปะพร้อมพร้อมกัน